ตอนนี้ในรุ่นแบนตัมเวทนะคะทุกคนมีนาบิลเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลในกติกามวยไทย และมีแฮกเกอร์ตี้เป็นแชมป์โลกในกติกาคิกบ็อกซิ่งจริงๆแล้วนะคะซูเปอร์เล็กเองเนี่ยก็เป็นแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวทนะคะแต่ว่าถูกถอดออกจากการเป็นแชมป์เนื่องจากว่าตกตาชั่ง ซึ่งทางด้านบอสชาตรีก็ได้ออกมาพูดนะคะว่าการต่อสู้ครั้งถัดไปเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวทจะเป็นการเจอกันของนาบิลปะทะซูเปอร์เล็กครั้งที่ 3 แต่ส่วนตัวแอนนะคะมองว่าควรจะเป็นนาบิลปะทะแฮกเกอร์ตี้แชมป์ชนแชมป์กติกามวยไทยเจอกับกติกาคิกบ็อกซิ่งมันจะเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆค่ะทุกคน และที่มันจะดูยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยเคยครองตำแหน่งแชมป์โลกกติกามวยไทยมาก่อนค่ะ แต่ว่าพ่ายแพ้ให้กับซูเปอร์เล็ก และตอนนี้เข็มขัดเดียวที่แฮกเกอร์ตี้มีอยู่คือเข็มขัดกติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวท และส่วนตัวที่แอดอยากให้นาบิลเจอแฮกเกอร์ตี้ก็เพราะว่าใน ranking มวยไทยแบนตัมเวทนะคะนาบิลเนี่ยเจอมาหมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์เล็ก นิโคคาริโล ฟิลิเปโลโบ นาบิลเอาชนะมาหมดทุกคนแล้วค่ะ และตอนนี้ก็เหลืออยู่เพียง 2 คนค่ะ จะเป็นแฮกเกอร์ตี้ผู้ท้าชิง ranking ลำดับ 2 และแรมโบ้เล็กผู้ท้าชิง ranking ลำดับ 5 แต่เพราะว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยอยู่ใน ranking ที่สูงกว่าแรมโบ้เล็กนะคะ เขาก็เลยเหมาะที่จะเจอกับนาบิลมากกว่า แอดว่านะคะสไตล์ของสองคนเนี่ยน่าจะสนุกน่าดูทั้งคู่ชอบเดินหน้ากดดันคู่ต่อสู้เหมือนกันเลย ถ้าให้แอนเลือกนะคะว่าใครมีแต้มต่อในการต่อสู้ครั้งนี้ก็หลังจากที่ได้เห็นฟอร์มการชกของนาบิลในไฟท์ที่ผ่านๆมานะคะ น่าเหลือเชื่อมากๆ เขาทำให้ทุกคนอึ้งตั้งแต่ไฟท์ที่เขาเจอกับฟิลิเป้โลโบ หลายคนคิดว่าฟิลิเป้เนี่ยยากเกินไปสำหรับนาบิลค่ะ แต่จบการต่อสู้นะคะ สภาพนาบิลเนี่ยเหมือนเพิ่งเดินออกจากบ้านเลยค่ะ และเอาชนะฟิลิเป้โลโบไปได้สวยๆค่ะ อีกไฟท์ที่ทุกคนมองว่าไม่ไหวแน่ยากเกินไปสำหรับนาบิลคือการเจอกับนิโคคาริโลค่ะ ใครๆก็มองว่าไฟท์นี้นาบิลถูกน็อกแน่นอนค่ะ แต่ว่าไฟท์ที่เจอกับนิโคนะคะ ง่ายกว่าตอนที่เจอฟิลิเป้โลโบอีก นาบิลเอาชนะนิโคด้วยการน็อกเอาท์นิโคเนี่ยแทบทำอะไรนาบิลไม่ได้เลยค่ะ ตอนที่นาบิลปิดเกมนิโคนะคะ ทุกคนคือแบบว้าวมาก หลายคนก็เริ่มยอมรับในตัวน้องแล้ว แล้วไฟท์ล่าสุดที่พิสูจน์ตัวนาบิลได้ดีมากๆเลยนะคะ คือไฟท์ที่เจอกับซูเปอร์เล็กในรายการ ONE 172 ตอนแรกนะคะ ทุกคนมีแต่คนมองว่านาบิลแพ้แน่นอน ถูกปิดเกมเหมือนครั้งแรกแน่นอนค่ะ แต่นาบิลทำให้ทุกคนช็อกด้วยการเอาชนะซูเปอร์เล็ก ยกแรกเนี่ยนาบิลเกือบทำให้ซูเปอร์เล็กถูกนับ 8 แล้วนะคะ แต่เวลาดันหมดซะก่อนไม่งั้นนั้นนาบิลเนี่ยชนะสวยๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นาบิลเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากๆ อาวุธครบเครื่องสุดๆ หมัดเท้าเข่าศอกคือทุกอย่างมีหมดควบคุมจังหวะได้ดีสมองมวยดี อาวุธคมการผสมผสานออกอาวุธก็คือดีมากๆ คือบางทีคู่ต่อสู้เนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอาวุธต่อไปที่นาบิลจะออกคืออะไร บอกได้คำเดียวว่ามองไม่ออกจริงๆเลยค่ะว่าตอนนี้ใครที่จะสามารถหยุดนาบิลได้ ในขณะที่แฮกเกอร์ตี้นะคะมีสถิติที่ดีมากๆ เขาเอาชนะนักสู้ตัวท็อปๆมาเยอะมาก มีแค่ก่อนหน้านี้นะคะที่เขาแพ้ให้กับซูเปอร์เล็ก และตั้งแต่แฮกเกอร์ตี้อยู่แบนตัมเวทมานะคะ เขามีพลังในการน็อกเอาท์ด้วยโดยเฉพาะเลยนะคะ เวลาที่ออกมาชุดนี่คือดีมากแฮกเกอร์ตี้เองก็เคยต่อสู้กับฟิลิเป้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาชนะฟิลิเป้ด้วยการน็อกเอาท์ในยกที่ 3 และนาบิลเองก็เคยเจอฟิลิเป้โลโบเหมือนกัน แล้วก็เอาชนะฟิลิเป้เหมือนกัน คู่นี้เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจมากๆค่ะ ตั้งแต่พวกเขาเนี่ยเจอคู่ต่อสู้คนเดียวกันมาแล้วถึง 2 คน นั่นคือซูเปอร์เล็กกับฟิลิเป้ทั้งคู่เคยแพ้ให้กับซูเปอร์เล็กเหมือนกัน และทั้งคู่ก็เคยเอาชนะฟิลิเป้มาเหมือนกัน ต่างกันอยู่นิดนึงค่ะ คือนาบิลเนี่ยมีโอกาสได้แก้มือกับซูเปอร์เล็กและสามารถเอาชนะซูเปอร์เล็กไปได้ค่ะ แต่แฮกเกอร์ตี้เนี่ยยังไม่มีโอกาสที่จะได้แก้มือกับซูเปอร์เล็กเลยค่ะ ก็หวังว่าเราจะได้เห็นคู่นี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ก่อนที่นาบิลจะได้เจอซูเปอร์เล็กอีกครั้งนะคะ แอดเนี่ยอยากเห็นนาบิลปะทะแฮกเกอร์ตี้แชมป์ชนแชมป์เพื่อชิงเข็มขัดมวยไทยแบนตัมเวท เพราะว่าถ้าหากให้นาบิลไปคิกบ็อกซิ่งน้องยังไม่มีประสบการณ์ แต่ด้านแฮกเกอร์ตี้เนี่ยมีประสบการณ์ในด้านมวยไทยและเคยเป็นแชมป์ด้วย เพราะฉะนั้นคู่นี้เจอกันเพื่อชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวทเป็นอะไรที่ดีที่สุด และทุกๆคนคิดว่าไงคะ ทุกๆคนอยากเห็นนาบิลปะทะซูเปอร์เล็กครั้งที่ 3 ก่อน หรืออยากเห็นนาบิลปะทะแฮกเกอร์ตี้คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ ส่วนตัวแอนนะคะ อยากเห็นนาบิลปะทะแฮกเกอร์ตี้มากกว่า